กล้องดีๆยังมีเว้ย
หนูโต๊ะที่เนี่ยทำความสะอาดกันเลยปะ
ปลอม
สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่มีคิวนัดกันไว้แล้วนะ
ไอยอ
รีวิวเลยสิ
เออ
ยำหมูยอ
มืดได้หรอน้ำไฟไม่สว่าง
นี่อะไร
ส่งไปให้นี่
ไม่ใช่
อันนี้ยำไส้กรอกใส่ปลาร้าปลาร้าหมดทุกอย่างเลย
เปิดเปิดดิ
เอาไว้ละ
เอาเลยกินกินเนี่ยเสียเวลา
เหมือนกันไหมเนี่ยเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะเหมือนกันเขาจะบีบมะนาวอ่ะ เอาไหมมะนาว
ลูกค้าคอยประมาณสิบห้านาที
เข้าใจพูด
ยำมันเจ็ดยำเลยเหรอวะ
เออ
นี่จานต้องยิก
ไก่เกยยังไม่มา
ติ๊กแต๊กนี่แหละใช่ป่ะ
เออเอาเอาเข้าไป หมดเวลา
ยังไม่หมดนะ ไหนเหมือนกันไว้ข้างนอก
ได้ของไก่บ้าง
ถามมัน
อาจารย์ต้องให้กี่คะแนน
ยังยังยัง
ยังมันต้องมีก่อน
ยังยัง
เยอะมาก
เอารีบถ่ายนะเดี๋ยวกูจะไปแล้วกูจะขึ้นรถรับจ้างไปไหนนะ
หนูเช็ดมือเตรียมใช้มือแล้วนะ